สำหรับคลิปนี้จะพามาดูวิธีการทำไฟทางไฟหลักไฟงานวัดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราซื้อเหล็กขนาด6หุน อันนี้บางคนก็ใช้เป็น1นิ้วนะครับ แต่ส่วนผมจะใช้เป็น6หุน เพราะว่า เรื่องน้ำหนักนะครับก็จะเบาลง แล้วก็ขนาด มันแล้วแต่ว่าจะใช้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ผมใช้เหล็กกล่องขนาด6หุนนะครับ เราซื้อมาตัด ความยาว4เมตร50นะครับ ตัดออก1เมตร50อันนี้จะใส่ไฟได้4หลอด4หลอดนี้หมายถึงว่า หลอดที่4จะยื่นออกไปเหนือสูงกว่าตัวเหล็กนะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นใส่3หลอด แล้วก็หลอดที่4เอาไว้ไปใส่ ในระหว่างที่เราขนลงรถนะครับ เพราะว่าการขนย้ายนะครับ ถ้ารถ4หลอดมันจะยาวไปนะครับ เราก็ใช้เพียงแค่ ใส่ไปแค่3หลอดนะครับ หลอดที่4เราไปใส่หน้างาน ก็เจาะรูนะครับร้อยสายไฟข้างใน โดยใช้ดอกสว่านขนาด3/8เจาะ3รูนะครับ เพื่อที่เราจะเอาสายไฟออก3จุดหนึ่งเราให้ดูนะครับ ตรงนี้2นะครับ จุดที่2แล้วตรงนี้ นี่ จุดที่3คือปลายเสา แล้วรูด้านข้างนะครับ ก็จะเจาะแบบนี้ เราจะใช้เป็น cable tie รัดแทนการใช้ตัวกิ๊บล็อกหลอดนะครับ อันนี้เรื่องความประหยัดนะครับ ประหยัดงบลงมา ถ้าเราทำแบบเยอะๆนี่นะครับ เจาะทะลุนะครับ เจาะทะลุเพื่อที่เราจะล็อกหลอดไฟนะครับ ถ้าเราเอาหลอดไฟมาใส่อย่างนี้ เราก็จะรัดหลอด ใช้ cable tie รัดนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้เลยนะครับนี่ ตรงนี้จะใส่ท่อหดนะครับยาวประมาณ 4-5 นิ้วนะครับ ตรงนี้แล้วก็รัดด้วย cable tie ตรงนี้ นี่นะครับ เราจะร้อย cable tie ขึ้นมารัดหลอด ให้ดูกันไปเร็วๆนะครับนี่ ใครดูไม่ทันก็ตามไป ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะล็อกหลอด สายเราร้อยข้างในนะครับ จะโผล่ออกมาตรงนี้ สายโผล่ออกมาแล้วเราก็เอามาจ้ำกันตรงนี้ ครับหลอดที่1กับหลอดที่2จะมาต่อใส่กันตรงนี้ เสร็จแล้วสายจะร้อยข้างในออกไปอีก นี่จะร้อยมานี่เลยนะครับ มาที่ปลายสาย ไอ้ปลายก้านเลยนะครับนี่สุดละ ตรงนี้จะมีสายไฟโผล่ออกมานี่ครับ เสร็จแล้วเอาหลอดที่3มาเสียบตรงนี้ ส่วนหลอดที่4จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ จะใส่ จะลอยไว้แล้วจะไปใส่หน้างานนะครับ เพียงที่ว่า เราจะไม่ใช้ผ้าเทปเราใช้เป็นการขันน็อตเอานะครับ ตรงนี้ ใช้เป็นตัวรังผึ้ง เอาหลอดที่4มายึดตรงนี้เราใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะทำเป็นตัวกิ๊บล็อกหลอดนะครับ ตรงนี้ แต่จะเจาะเผื่อไว้ใส่ cable tie นะครับ เผื่อว่ากิ๊บล็อกหลอด หมด ก็จะเป็น cable tie ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะทำเป็นกิ๊บล็อกหลอดตัวนี้ก็จะไม่เปลืองผ้าเทปไม่เปลือง cable tie ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเสร็จงานแล้วก็ดึงออกเลย เวลาเราเก็บเราดึงออกคลายน็อตดึงออกเราจะไม่ใช้ผ้าเทป เราจะเก็บผ้าเทปไปไว้ใช้กับการพันต่อกับสายเมนนะครับ ประมาณนี้ แบบนี้เลยนะครับ วิธีการทำ ก็ ลองเอาไปทำปรับใช้กันดูนะครับ ต่อยอดกันได้ วิธีการทำหลอดไฟทางไฟหลักนะครับ ไว้รับงาน อันนี้ก็กำลังจะขึ้นงานอีกเสาหลักหนึ่ง ตัวนี้ วันนี้ก็ได้วันละ1หลัก2หลักนะครับ วันนี้ได้หลักหนึ่งเมื่อวานได้1หลัก เพราะว่าอยู่ที่เวลานะครับ ก็ค่อยๆทำไป คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ